สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงพามาที่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับมาดูการเก็บเกี่ยวข้าวพันธุ์พวงทวีนะครับ ของพี่สุขุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ได้ผลผลิตไร่ละกี่ถังนะครับจะตรงเป้าตามที่เจ้าของกำหนดไว้หรือเปล่านะครับเจ้าของขอไร่ละเจ็ดสิบถังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผลผลิตวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ
คือได้ข้าวเลยตอนนี้สิบ
อ่า
เกี่ยวไปครึ่งนึงได้สิบสามตันแล้ว
อ่า
แล้วรอลุ้นกันว่าจะจะได้สักเท่าไหร่
ใช่ใช่รอลุ้นกันนะคะ
นะครับ
แล้วหลังจากที่อ่าเราเราได้บำรุงอะไรกับข้าวมั้งคะใช้ปุ๋ยอะไร
อ่าก็บำรุงครับบำรุงก็ใช้ ใช้ปุ๋ยอ่าอินทรีย์เคมีตัวนี้นะครับ
อืม
อินทรีย์ความอินทรีย์เคมีตัวนี้
ค่ะ
มาปรับปรุงดินแล้วก็หว่านทำให้ ต้นข้าวเนี่ยแข็ง แข็งใบตั้ง แล้วก็ไม่เป็นโรคครับ รู้สึกว่า ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย นะฮะใช้สอง
อันนี้ อันนี้คือจากปากของชาวนาตัวจริงเลย
ปานี่ครับตัวตัวจริงเลย
อืมชาวนาตัวจริง
ใช้สองอย่างเนี่ยควบคู่กันนะครับก็
ค่ะ
ผลผลิตออกมาปีนี้ค่อนข้างที่พอใจมากๆข้าวดีดหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามสิบปีหน้านี้ผมคิดว่า
ได้ได้ดีกว่านี้เยอะเลย
คงจะได้ดีกว่านี้เยอะแล้วก็ข้าวดีดที่คงจะจะน้อยลงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะน้อยลงเท่าไหร่แต่ว่าปีนี้ขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังลดไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ผมได้ข้าวเลยแหละ
อืม
ทุกๆปีนี่ยี่สิบหกไร่นี่ผมได้แค่สิบสี่ตันเอง
โอ้โห
ตัน
สิบสี่ตันแต่อันนี้เกี่ยวไปครึ่งนึงเกี่ยวไปครึ่งแล้วได้มาแล้วสิบสาม
น้อยเนาะ ครึ่ง ครึ่งเดียวเองได้แล้วสิบสาม
สิบสามสิบสามตันกว่า
โอ้โห
นี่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 
ต้องบอกว่าแสดงความ ยินดีด้วยนะคะ
นี่เลย นี่ยังเกี่ยวไม่หมดเยอะเลย
อืม เหลืออีกเยอะเลยค่ะทุกคน
เหลืออีกครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดให้ดูว่าของนาแปลงนี้นะครับที่ชุมแสงนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
นี่ค่ะ
ได้
อ่าเดี๋ยวเรารอลุ้นกัน
อันนี้คือตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี่ผมนี่ชาวนาตัวเป็นๆชาวนาตัวจริงนะ
ค่ะ
ใช่
ฮะ
ตัวจริงนะคะ
นาตัวจริง
นี่อันนี้นี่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 แก้ข้าวข้าวดีด
โอเค
สุดยอดจริงๆอันนี้นี่นี่เทอร์โบนี่คือบำเนี่ยสารบำรุงดินอินทรีย์เคมีตัวนี้ทำให้ดินนี่นะดีแล้วก็ข้าวก็กินปุ๋ยดี
สุดยอดมากเลย ค่ะ อืม
ข้าวสมบูรณ์มากนะฮะ
ค่ะใช่ใช่เยี่ยมเลยนะ
สุดยอดสุดยอดผมจะใช้ต่อ ปีหน้านี้ดีไม่ดีหมดนะครับเนี่ยผมว่านะดูก่อนดูก่อนแต่ว่าผมว่าโอเคแล้ว
<laughs> ดูก่อนใช้ ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ครับผมดินก็ดีขึ้นเนี่ยฟู
ค่ะ โอเค
ครับดีมากขอบคุณมากเลยนะครับที่
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มาช่วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ทุกคนเรามาสรุปยอดกันนะคะ นี่ค่ะเจ้าของนาอยู่นี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ อ่า
ครับ สวัสดีครับ อ่า เรามาสรุปยอดกันนะครับ ที่เกี่ยวข้าวกันเมื่อวานของนาพี่สุขุม
ค่ะ
ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คือทั้งทั้งหมด ยี่สิบหกไร่ อ่ารวมยอดแล้ว ได้ยี่สิบเอ็ดตันพอดี
พอดีเลย
อืม
อ่าฮะ
นี่นะคะ
ราคายังไงครับ
ราคาได้หนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
โอ้ราคาดีอยู่นะ
เฉลี่ยทั้งหมดเลยนะ
อ่าหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทเฉลี่ยแล้วที่หนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
อืม
อืม
ก็ได้ไปยี่สิบเอ็ดตัน
อืม
เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นจากรอบที่แล้วเนาะ
เพิ่มขึ้น
ข้าวงามด้วยนะพี่รอบนี้
ข้าวงามด้วยแล้วก็ ผลผลิตเมล็ดนี่สวยมากเหลืองคราวนี้ทาง
อืม
ทางที่ลานเขารับซื้อนี่เขาบอกว่าเมล็ดสวยมากเขาบอกว่าเมล็ดแต่งดี
อืม เยี่ยมเลย
น้ำหนักดีแล้วก็เขาบอกเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาใหม่
อืม
ครับ
รอบหน้าเอาใหม่
อืมเดี๋ยวเรา
ครับผม
ก็จะดีขึ้นเรื่อย
อ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาติดตามกันรอบหน้านะครับ ว่านาแปลงนี้จะพลิกชีวิตให้พี่สุขุมได้สักกี่ตันนะครับ
ๆค่ะ ใช่
รอบหน้า
จากจากข้าวดีดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ใช่
ตอนนี้
ขาดทุนด้วย
ขาดทุนฮะขาดทุน
ตอนตอนนี้คือดีขึ้นเยอะเลยข้าวดีดก็หายดินก็ดี
ดีขึ้นแล้วก็ ข้าวดีดก็
ได้ผลผลิตเพิ่ม
ดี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 มากมาก
ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนหลักฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ใครที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะดินเสื่อมสภาพ หรือว่าผลผลิตตกต่ำก็โทรมาปรึกษาเราได้นะคะ
ได้ได้
ค่ะ
นี่ผมชาวนาตัวตัวจริงเลยครับ
<laughs> สุดยอดเลยค่ะช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันนะช่วยกันนะคนไทย
ตอนนี้
นะกระดูกสันหลังของชาติ
ปัญหาข้าวดีดเยอะนะครับ มีอะไรก็โทรใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ ทั้งพี่สุขุมแล้วก็ทั้งของเรา
ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาได้ช่วยช่วยกันเนาะข้าวดีด
ปรึกษากันได้เลย
ค่ะค่ะ
มันเยอะ
ใช่ค่ะต้องต้องหาทางแก้ไขหาทางออกกันนะคะ
ลดจริงๆครับลดจริงๆ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ